โอ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นงั้นอ่ะ
มันก็ลงไปข้างล่างไปเล่นคนอื่นไง
ไม่ใช่ทำไมเมื่อกี้วิ่งวิ่งขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าเราปล่อยให้ตัวหนอนมันขึ้นเราหมดจะเป็นไงวะรู้ตำแหน่งมัน
ก็มันมันอาจจะมีเจ็บ มันวิ่งไปยังไม่ไกล
ไกลละ
ไกลแล้วมันมาเล่นกูต่อไงอื้อหือ มันโดดข้ามไม้ได้อย่างขี้โกง
โอ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่ตีระเบิด
รู้สึกพักหลังการไป killer เลยสบายเนาะ
ชัดเลย มันโอ้โห ตีกูซะเอา พาขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบน โอ้โหเอาอะไรเนี่ย
อ๋อมันกระโดดพุ่งได้
อุตส่าห์ทับไม้
ไม่มีใครบอกหรอกที
ไม่มีประโยชน์เลย
กูสาตัดคลิปไว้ให้ดูกัน
What
อ่ะ
โอเค
มึงรักษาตัวเองนะ เราไปซ่อม
เดี๋ยวไปซ่อมที่เดิม
ไอ้เฟิงหมิน
แล้วมาระทึกอยู่บนหัวกูเนี่ย
เออ กูเองแหละ
<laughs> หัวใจเต้น
กูจะบอกว่ากูอยู่นานมากเลยนะไอ้เหี้ย
โหพุ่ง
มึงช่วย
ตัดเลย
มึงช่วยกูทีได้ไหม
ไม่ได้ ไม่จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเครื่องไม่เสร็จเลยเหรอพระเจ้าไอ้เหี้ยกูจะล้มภายในห้าสี่สามสองหนึ่งไอ้หน้าเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหากูไม่เจอ
น่าจะหากูเจอแทน
ตอนแรกกูกูอุตส่าห์ซ่อมแล้วมึงมาตรงกูพอดีมันเลยเปลี่ยนเป้า
ชัดเลย หากูเจอแทนจริงด้วย
เออ
ลาก่อยเพื่อนๆ
แม่งเอ้ยตอนนี้เสร็จแล้ว
เออ แต่ไอ้เกมมาห้ามตายแล้วตอนเนี้ย
เออกูอะห้ามแล้วทีมึงยังไล่อีกนะ
เออ
โอ้โห
มีอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มีอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเจอเครื่องกูซ่อมตอนแรกมันไหนวะ
เออ เอออ่าไอ้เหี้ย
ทำมาเป็นเหนื่อยเฮียกูจุกหนักอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่มันอยากช่วยมั้งเนี่ย โดนนะ
โอ้โหเจอกูอีกแล้ว
ล่างบนเดี๋ยวไป
ไอ้ทีที่ไป
โอ้ยไอ้เกมไอ้เหี้ย
เออ
เอากูมาสิเอาชีวิตกูไป
แม่
กูเห็นนานแล้วมึงอยู่ตรงเนี้ยกูไม่มีที่
น่าน่าสงสารจริงๆเลยให้ตายแต่วิ่งไปไหนก็เจอแต่ฆาตกรนะดูดึงดูดึง
เออ
สไลด์หนอนหนึ่งที
แล้วมันรู้ได้ไงมึงอยู่ตรงกู รอยหาย
ไม่ ไม่มันเอาหน้ามาจุ่มเฉย
โอ้โห
ๆไม่ใช่ไม่ใช่มันแทงหลังไอ้ลักษณะเนี้ยกูรู้ อย่าแทงพลาดนะ
ไม่ว่ะ
แทงแทงพลาด
ไม่โดน
เออ ปัดโต เฮ้ยมึงมาแถวไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นนะไม่ไม่ได้อยู่ข้างเกมเลยนะใช่ป่ะเกมไปอยู่กับเกมดีกว่าเกมโดนแล้ว โอ้โห
อ๋อเครื่องนั้นที่เกม mark ไว้มันหายไปแล้ว
อืม
มันโดนแฟลชแสบตาแล้วนะ
ไอ้เชี่ยถ้าเกิดไอ้เกมตายนี่คือ พรหายเหมือนกันนะเนี่ย
หายด้วยเหรอ
หายหาย
หายดิ
ขึ้นไหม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 ไม่ขึ้นว่ะ
อ้าวไม่ขึ้นก็อยู่ข้างล่างดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ แต่เกมอยู่ข้างบนกว่าไง
มาหากู
เอา
เอ้ย มันเดินแถวนี้ มันหาพรแน่เลย
อ๋ออยู่แถวพรเลยเหรอไกลนะ
ใช่ใช่ใช่ อยู่ชั้นบนแล้ว
ข้างหลัง อืม
โอ้ยไอ้เหี้ยกูทำเครื่องระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันก็กดถูกไปใช่เหรอ
แม่ง ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอันนี้กูยอมรับผิดเลย
ออกออกมาแล้วบอกนะ
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
แม่งเอ้ยมันไล่กูแล้วเกมไม่หลุดไม่หลุด
ยังยัง
เห็นไปมันไป
โอ้โห
<laughs> แม่งมาแบบเป็นแบ็คแมนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกั้นกั้นกั้น
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยว้าวอุ้ย
อุ้ยอุ้ยรอดรอดรอดยังไงวะ
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเกมหาท่อเอ้ยไม่หาไม่เอาว่ะมันไม่เอาว่ะ
ไม่เอา อยู่ไอเกม มันไล่มาแล้วด้วย
<chuckles> แห้งเสียงสัตว์
บุกตู้แห่งสิงสรรค์
<laughs>
เฮ้ยได้ปะ
เรียบร้อย
ครบได้ยัง
เจอเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยติดหลัง
ไปไป
โอ้โหโอ้โห ไม่นะไม่นะ เอา
เชี่ยตะกี้โคตรฮาเลยแม่งเอ้ยเข้าไปตอนที่แบบมาพอดี
จังหวะโบเบ้มาก
เออจังหวะโบ๊เบ๊จริง
เข้าต่อหน้า ไม่เอาอะ
มันไม่เอาอะไรเรามันเอาอยู่แล้วแหละ
ไม่เอาไอ้เกม
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยแม่งไม่โดนหน้ามันวะ เสียงแบ็คแมนว่ะ มัน เล่นวิ่งแล้วจับอ่ะกูเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วไม้หมดอ่ะ
หมดมุก
เล่นกันเองมันคุยกันได้อย่างเงี้ยเออ
เออ
อืม
โมดิ
อุ้ย
Let's finish.
ตายเลย
มึงไปต่อยหน้ามันใช่ไหม
โอ้โหมีเซ็นเซอร์ด้วย อุ้ยทะลุ
มันรู้
ฝังให้พร้อม